สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Money Tales รายการที่เราจะพาคุณไปเปิดตา เปิดใจกับเรื่องราวเบื้องหลังหุ้นดังทั่วโลกค่ะ
และผมแม็กซ์ครับ วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในหุ้นที่หลายคนมองว่าดูน่าเบื่อแต่โคตรมั่นคง นั่นคือ Honeywell International หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นอเมริกา HON
หลายคนอาจนึกว่า Honeywell เป็นบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน แต่ความจริงไกลกว่านั้นมากเลยนะคะ
ใช่เลยลิน บริษัทนี้เริ่มต้นจากการผลิตเทอร์โมสแตทหรือเครื่องควบคุมอุณหภูมิ แต่ปัจจุบันกลายเป็นบริษัทยักษ์ด้านอุตสาหกรรม เทคโนโลยี และอวกาศ ที่ทำตั้งแต่ระบบควบคุมในตึก จนถึงระบบ Avionics ในเครื่องบินเลยครับ
เรียกได้ว่าถ้าเครื่องบินขึ้นบินได้อย่างปลอดภัย ก็อาจมีเทคโนโลยีของ Honeywell อยู่ในนั้นแน่นอนค่ะ
ปัจจุบันรายได้ของ Honeywell มาจาก 4 กลุ่มใหญ่ครับ Aerospace ประมาณ 35% Building Technologies Performance Material and Automation Energy and Sustainability และส่วนที่กำลังโตเร็วคือ Aerospace เพราะการเดินทางทางอากาศทั่วโลกกลับมาคึกคักหลังโควิด
แถมช่วงนี้รัฐบาลหลายประเทศยังเพิ่มงบกลาโหมอีก Honeywell ก็เลยได้อานิสงส์จากคำสั่งซื้อภาคทหารเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ราคาหุ้นดีดขึ้นแรงในช่วงนี้ หลังประกาศงบ Q3 ที่ทั้งยอดขายและกำไรต่อหุ้นเหนือคาด และบริษัทยังปรับขึ้นเป้ากำไรปีนี้อีกด้วย
แต่ในทุกโอกาสก็มีความเสี่ยงใช่ไหมคะ ทรัมป์ 2.0 ที่ประกาศว่าจะขึ้นภาษีบริษัทใหญ่แบบนี้ Honeywell จะโดนไหมคะ
โดนแน่นอนครับ แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรง เพราะ HON มีรายได้จากหลายประเทศไม่ได้พึ่งอเมริกาที่เดียว อย่างไรก็ตาม ถ้าภาษีขึ้นจริง EPS หรือกำไรต่อหุ้น ก็จะโดนหั่นลงประมาณ 3-5%ได้เลยครับ
อีกอย่างที่น่ากังวลคือสงครามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สงครามเป็นดาบสองคม ถ้ามีงบกลาโหมเพิ่ม Honeywell ได้งานเพิ่ม แต่ถ้า supply chain สะดุด หรือวัตถุดิบแพงขึ้น ก็จะโดนกด margin เหมือนกันครับ
สรุปง่ายๆเลยนะคะ Honeywell คือหุ้นที่เหมาะกับคนชอบความมั่นคง ไม่ต้องการความหวือหวา แต่ได้ทั้งเทคโนโลยีและการป้องกันความเสี่ยงทางเศรษฐกิจในตัวค่ะ
ถูกเลยครับ ถ้าโลกยังต้องบิน ยังต้องรักษาความปลอดภัย และลดพลังงาน Honeywell ก็ยังอยู่ในเกมนี้แน่นอน
แล้วคุณล่ะคะ พร้อมจะถือหุ้นที่บินได้แม้ในพายุแล้วหรือยังคะ
นี่คือ Money Tales ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีครับ